อะ
ยี่สิบยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดฝนตกมาก่อนหรือหมดเวลา
ตกก็สิ
โอ้ โอ้เขาอันนี้มันเรียกหนูอะไรเนี่ย
หนูนา
หนูนาหนู
หนูพุก
แล้วไอ้แปลงไอ้แปลงอะแปลงก็คือตัวใหญ่
แปลงให้โดนตัวใหญ่
อ๋อ ไอ้นี่จะทำอะไรนะ
ย่าง
อ๋อนึกว่าแกง
ย่างแกงไง
ย่าง ให้เหลืองแล้วก็ค่อยแกงที่หลังเหรอ
แกงสดก็แกงได้
อย่างนี้เกือบครึ่งกิโลเลยมั้งเนี่ยหรือครึ่งกิโลเลย
ไม่ถึงมั้งสี่
สี่แล้วสี่ขีดกว่า
สี่ขีด
หากินยากนะหนู
ๆทำไมอ่ะ
มันก็หนูเลี้ยง
มันไม่ค่อยมีอ่ะในทุ่งอ่ะ
คนนี้
ไม่มี
มันเป็นยังไงมันกลัวเขาจับไปเลี้ยงมัน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อวิธีวิธีแหวกก็คือ หลกหนังเอาเหรอ
คนเขาก็ลวกเอา ลวกน้ำ
แต่แต่หลกนี่ดีกว่าเหรอมัน
แต่ทำขายทำขายเขาจะ เขาจะลวก
อ๋อนี่มันตายไปแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
ทุบตายมา
ออกจากป่า เกี่ยวใส่สุดท้ายก็วิ่งออก
อ๋อใส่สุดท้ายได้ตัวเดียว เอ๊ะปกติก็ทำเป็นกระสอบกระสอบไปนะ
ไม่ค่อยมี
อืมมันไม่ค่อยมีซะแล้ว แล้วหนังนี่เราไปยังไง
ทิ้ง
นึกว่า ย่างสับให้หมากิน
อ่ะ
อ๋อนี่ก็ทำเครื่องใน ผ่าเครื่องในออก นั่นเอาไว้
ไม่เอาจะตับอย่างเดียว
เอาแต่ตับอย่างเดียวทำไมอย่างอื่นมันกินเหรอ
กินไม่ได้มันไม่อยากมัน ไม่อยากเอามัน
นึกว่ากินเหมือนสาบ
ผมว่าเขาจะเอาแค่ตับอย่างเดียววัน
อืม
ถึงจะทำ อ่า
มีล้างทำความสะอาด หนูนากลางทุ่งนะไปเกี่ยวข้าวมา พันโลงเอียด โรงเรียนท่านางงาม ได้เท่าไหร่นะยี่สิบเกียน
ไม่ได้ไป เกี่ยวไปได้ขายไปเที่ยวแล้ว
โอ้สิบเอ็ดเกียน สักสามสิบเกียนเนี้ยเนาะ ราคาเท่าไหร่ ค่าข้าว
เจ็ดพันเก้า
เจ็ดพันเก้าเกือบแปดพัน เรียบร้อย